สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CodeCombat มาต่อกันที่ map ที่สอง อันนี้มันได้สุดแค่นี้แหละ เพราะมันต้อง subscribe เขาอะได้ยี่สิบสาม map เองเมื่อกี้ อ่ะ มาแดบมา map ใหม่ โอ้โห โอ้ดูแล้วท้อ เยอะจริง อ่ะครับหนึ่งอันนี้เกี่ยวกับอะไร คำสั่ง if else boolean โอเค logic relational operator function object event input โอเค ไม่น่ายากนะ มา อันแรกก็ยังเบสิกเหมือนเดิมป๊าดมาถึงก็ subscribe เลยเหรอ
Not a problem.
ตกใจนึกว่า subscribe ให้หมด ให้ให้หมดนี่คืออือ
Code Combat.
Villager must survival ทำให้ Villager รอดชีวิต อ่า build fence fence โอเค สอง fence ข้างล่าง
Stisho.
อ่า สี่สิบห้าสอง ฮีโร่ dot build x y สี่สิบห้าสอง ฮีโร่ build x y สี่สิบยี่สิบเหมือนทำให้แบบว่า
Oh, bravo.
เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรวะ เขาเรียกว่าฟื้นความจำละมั้งได้รองเท้าใหม่ ไม่ใช่มีแค่ด่านเดียวนะ <laughs> ที่เหลือ subscribe อย่างเดียว โอเค ยังมีมาต่อ นึกว่านึกว่า subscribe อย่างเดียว
Not a problem.
นัดบบปะแปมใช้รองเท้า รองเท้ามีเอฟเฟกต์อะไร move x y เริ่ม advance แล้ว
Code Combat.
โบนัส หยิบ gem สองอัน ทำให้ฮีโร่เรารอดชีวิต ออกจากเขาวงกตอ๋อ นี่คำสั่งเป็น move แล้วว่ะ ได้ได้ได้ Hero move X Y ไอช่วงแรกนี่คือ ให้เดินตามเส้นทาง Hero dot build x y อ่าเจ็ดเอ็ดยี่สิบหกใช่ป่ะ เจ็ดเอ็ดยี่สิบห้า เรียบร้อย เอา ข้างบนมีเพชรนั่นแหละ
Oh, bravo.
ไม่ข้างบนมีเพชรมันก็ต้องแปลเพชรด้วยดิ แล้วมันขึ้นไปข้างบนได้ไหม Get to end of the path แล้วไปที่ไหน จุดนี้เหรอ Hero แต่ move x y เจ็ดสามหกเอ็ด ไม่น่าใช่หรอก มันน่าจะมาตรงนี้ แต่จะไปเอาเพชรอะ อ๋อ รู้เลย อย่างเงี้ย ไปเอาเพชรก่อนแล้ว กลับมา ทำลาย เอ๊ะทำพูดผิดแล้วกลับ อ้าวฮีโร่ตายเหรอ เอาเอา งั้นเราฆ่ามันได้ไหม อ่า น่าจะได้นะ หรือว่าสร้างเฟนก่อน สร้างเฟนก่อนแล้วมันจะเดินไปได้ไงวะ เดินไม่ได้ดิอย่างเงี้ย
Oh, bravo. Stishaho.
เอ้ามันสำเร็จเฉยเลย เอ้า <laughs> ตอนแรกมันเสร็จปะวะ เฮ้ยไม่ได้ ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่โปรแกรมชั้นสองละ ขอใหม่ขอใหม่มันต้องได้ดิ
Nothing to it.
Code Combat.
มันต้องเอาให้หมดอะ ได้หกเหรอวะ เราฆ่ามันได้ไหม อืม Hero dot fin near enemy Hero attack attack ไม่ได้ด้วย ขอดูเฮดหน่อยนะ มันให้ปิดแหละ แต่ มันจะเอาเพชรยังไง เอาเพชรแล้วไม่ต้องออกมาป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูนะ ฮีโร่เดี๋ยวมันเอ็กวายไปที่เจ็ดสาม เจ็ดสองสามสิบก่อน แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ฮีโร่ โมเบกวาย เจ็ดสามหกสิบ อันนี้ บิวที่ เจ็ดสามห้าสี่ ไม่รู้นะ ได้เปล่า <laughs> ได้เหรอวะ เขาปิดหน้าปิดหลังเลย ไปเอาเพชรด้วย
Oh, bravo. Oh, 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 oh.
สวย สำเร็จสินะ ได้ครบด้วย เอ๊ะต้องอย่างเงี้ย อันต่อไป
Not a problem.
อันนี้ damage เท่าไหร่ สิบจุดแปด เอ้า แล้วใครเอาออกไปวะ โปรแกรมขั้นสอง คำสั่ง if ไฟ loop โอเค
Code Combat.
Defend ox Check the last Q Q B Q B นี่คืออะไรวะ Q B ม้าเหรอ อ๋อ attack ได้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  Attack ไม่ได้เฮีย ได้ If time x attack if ฮะ มันให้เช็คว่า แล้วก็ attack ใช่เหรอวะ อ้าวแล้วไม่ move อ่ะ อ๋อ move อยู่แล้ว มีข้างล่างด้วยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ โทษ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  มันไว มันตีทีเดียว อ่า
Lurberkop.
โรบคอป
Click the submit button to try and beat the level.
อ่ากดส่ง แล้วจะให้ดูอีกรอบทำไมนี้ อ้าวแล้ว monster ตรงนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อถ้าไม่มีก็ออกไปเลยอ๋อมันจะสุ่มเกิดใช่ไหม ง่ายง่าย เฮ้ยอยากให้มามันจะให้มา เล่น
Not a problem.
เฮ้ยเล่นได้เหรออ๋อนึกว่าด่าน นึกว่าด่านเสียตังค์อีกอะ
Code Combat.
Collect เก้า gem Move X Y ได้ ชิวๆมาก อันนี้มานี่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 อืม Hero dot move x y ไปไกลๆเลย สามสองยี่สิบสี่ ต่อไปก็ Hero move x y ใครสั่นอะไรมาตอนนี้สามสองสี่แปด สามสองสี่สิบแปด Hero move x y ห้าหกสี่แปด ห้าหก สี่สิบแปด
Lurberkop.
Hero move x y ห้าหกสามหก สามหก แล้วคำสุดท้าย Hero move right ได้ไหม ไม่ได้ สี่สี่สามหก อ่ะ มันให้กดฮิตอ่ะก็เอาก็ได้ ดูแล้ว เอ้า ไม่ไปอ่ะ สามเอ็ดสามหกก็ได้ ว่า มันแค่ให้สี่บรรทัดเหรอหรือไง อ๋อสี่ move สี่ move อ่ะขอคิดก่อน ไม่ยากหรอกอยู่ตรงนี้ หนึ่งสอง เอางี้หนึ่ง สอง สามสี่ นี่ไงหนึ่งสองสาม สี่ หนึ่ง สองสามสี่เออได้ มานี่ก่อนถูกแล้วแล้วก็มานี่ ห้าห้าสี่ แปด Control X แล้วก็มานี่ ห้าหก อ่ะได้แล้ว เอ้าลืมตรงนี้ แป๊บแป๊บแป๊บอีกแล้วเอา เข้ามาเงี้ยหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้จะมีด้วยไม่ใช่เหรอ เกิน ขอดูใหม่กลับมาแรก มันจะมีตรงกลางนี่แหละปัญหาเนี่ยหนึ่ง ถ้าแบบเงี้ยหนึ่ง สอง ไม่ได้แบบเงี้ยหนึ่ง สี่มูฟ มันไม่ได้บอกว่าสี่บรรทัดนะมันน่าเดินแค่สี่รอบ อ่าอืม ขอคิดแป๊บ หนึ่ง อ่ามันต้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง หนึ่งสอง ถ้าเดินเป็นหนึ่งอ่ะหนึ่ง สอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออมันบอกให้ฮิตก็ฮิตดูดิ อ๋อก็บอกอยู่ว่าเต็ดเทิร์ด หนึ่ง outside the box hero สามสองสี่แปด ขึ้นไปก่อนแล้ว แล้วก็เจ็ดสิบสี่แปด สามสองสี่แปดนี่ไปไหนวะ อ้าวขึ้นไปบนเหรอ แล้วเจ็ดสิบอยู่ไหนอะ หึ สามเอ็ดสิบมันไปไงวะเนี่ย ไปข้างนอกเลยเหรอหรือว่าไง อ๋อ โอเค ไปซะสุดๆเลย สามสองสี่แปด เราก็คิดอยู่แค่ในกรอบโอ้โหต้องคิดนอกกรอบบ้างแล้ว mission ซัมบู อ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ เอ๊ะ ด่านนี้ด่านสุดท้ายละ
Of course.
เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้า
Code Combat.
Defend the Ark If statement If มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ต่างกับไอ้แรกเลยไม่ใช่เหรอ มันต่างกันตรงไหนนี่ เอ้าจบยัง
Vuko Dance.
มันก็ไม่ได้ต่าง
Feasons and Serb.
Za S
<laughs> มันไม่ มันไม่ได้ต่างกับวันแรกเลยนะ แต่ก็นะ
Mistani Yobi.
โอเคครับ สำหรับ part นี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้ต่อกันใหม่ part หน้า เดี๋ยวต้องไปทำธุระก่อนครับ วันนี้จบเร็วไปหน่อยหรือเปล่า ก็ไม่หน่อยนะ
Za S
Iwag Neba Neba.
โอเคครับ เดี๋ยว ดูการ์ตูนตอนสุดท้าย <laughs> บายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Vuko Dance. Feasons and Serb.
Za S.
Mistani Yobi.
Za S.
Iwag Neba Neba.